สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวย น้องจาจาพารวยได้เดินทางมาสิ่งที่น้องจาจาใฝ่ฝันมา ประมาณหลายเดือนแล้วพี่น้อง ว่าจะมีโอกาสบุญวาสนาสิอยากมาวัดนี้ค่ะวัดนี้คือวัดหยังน้อติดตามกันไปนำกันค่ะพี่น้อง หลานเขยพามาเด้อค่ะเด้อ อาตีค่ะ อาตีหลานเขยเพิ่นพามาพี่น้อง พอดีพากันมาธุระมีอาตีมีนายดามีน้องตุ๊กตาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นพามาพานำกันมาธุระ พอมาธุระเสร็จแล้วเสร็จจากธุระแล้วก็พากันมาแล้วก็ มา ปลด ความอึดอัดออกไปเรียบร้อยหมายถึงฝาก ไว้กับ ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็จะเดินทาง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะตอนนี้ น้องตุ๊กตาอาตีนหลานเขยแล้วก็น้องเขยค่ะ ได้เดินทางไปเพิ่นติดตามไปนำกันเลยค่ะเด้อ ลุงลูกเพิ่นสิไปหม่องใด เป้าหมายเพิ่น อันนี้ แม่ออกเพิ่นกวาดลานค่ะกวาดลานวัด ทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้านค่ะพี่น้อง ดูแลบริเวณเขตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดูดี ตอนนี้น้องจาจาพารวย จะมา เบิง บริเวณ วัดนี้ค่ะ วัดนี้ก็คือ วัดดงหนองตาลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ศาลาใหญ่เพิ่น วัดดงหนองตาลพี่น้อง ติดตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะ วัดดงหนองตาลพี่น้องโอ้ท้องฟ้า สวยงาม เมฆสวย ไปค่ะพี่น้องติดตามไปนำกัน ห้ามจอด ห้ามจอดตลอดแนวว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกห้ามจอดรถนี่เพราะว่ามันเป็น สถานที่ท่องเที่ยว ห้ามจอดตลอดแนวเพิ่นว่า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง ท้าวเวสสุวรรณอันนี้พญานาคค่ะเดี๋ยวเด้อ เจ้าภาพพญานาค อันนี้เจ้าภาพเพิ่นจารึก ชื่อไว้คนที่ถวาย นี่เด้อพี่น้องเด้อ แดดร้อนอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ร้อนปานใด ไอ้ท้าวเวสสุวรรณค่ะเพิ่นเฝ้าอยู่หน้าศาลา คุ้มครอง อันนี้เพิ่นเขียนไว้ว่า เดี๋ยวเด้อน้องจ๋าให้เบิ่ง เพิ่นเขียนว่าอุโบสถทรงประยุกต์อีสานล้านนา บนฐาน สิม หินค่อมโบราณพันปีประสันพี่น้องอ่านเอาเด้ออ่านผิดอ่านถูกขออภัยพี่น้องเอ้ยแดดมันฮ้อนส่องแดดส่องตาพี่น้อง นี่ค่ะ น้องจ๋าได้เดินทางมา
อุ้ยนี่ยมี่อันนี้รู้ร้อน
หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยยมี่อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวหนูจื้อสินะ
น้องเพิ่นมาลูบคองพี่น้อง
อ่ะยมี่ โอ้ยโอ้ยยมี่ อะไรเนี่ย
เพิ่นลูบคองพี่น้องคนสวยลูบคอง
เอามาเอา โอ้ย
ฮ้อนแม่นบ่ค่ะ
ฮ้อน
คือว่าคือจังแบบกระทะฮ้อนๆเลยว่าเถาะพอแดดส่องมานี่บ่กล้าลูบเลยเนาะลูบมือพองเลยเด้
แมน แมนมันฮ้อนฮ้อนแฮะ
พากันมาแต่ไสคะคนสวย
FC มาจากฟินแลนด์
ปาดโท
ลงเครื่องแล้วก็ดิ่งมาเลยเนี่ย
มาจากประเทศฟินแลนด์
แมน
ตรงบินมาจากฟินแลนด์
แมนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ลงสุวรรณภูมิแล้วก็สุวรรณภูมิอุดรอุดรก็ออกมาก็มาเนี่ย
บอกเช็คบ่เช็คอินโรงแรมเลย
ไม่ค่ะออก
ต้องการมาตรงนี้โดยตรงแสดงว่าอยู่เมืองนอกนี่จอบอยู่ได้นี่
ใช่ จ้ะ
พากันจอบวัดดงหนองตาลเพิ่
แมนจ้ะ
นกระแสเพิ่นประมาณใดเพราะว่าก็บ่รู้คือกันกระแสวัดนี้ประมาณใดตั้งแบบตั้งใจมาจากฟินแลนด์เลย
สำหรับคนที่เชื่อเรื่องโชคลาภนะคะ
โชคลาภบ่
เชื่อเรื่องพญานาคเชื่อเรื่องโชคลาภ
อ๋อ
ต้องมา
อันดับหนึ่งคือพญานาค
ใช่ค่ะ
อันดับที่สองคือมี
คือโชคลาภ
เปิดคุ้มทรัพย์ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ธุรกิจเปิดมาเปิดธุรกิจมาเปิด
อ๋อหนูสิมาขอหยังมือนี่คนสวย
อยากเปิดธุรกิจ
อยากเฮ็ดธุรกิจ
ขอเลยขอปู่ให้ประสบความสำเร็จตามยอดที่ขอ
อ๋อ ยอด ฮอดพันล้านบ่คะ
100 ล้านก็พอค่ะ
100 ล้านเนาะลดศูนย์มาหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
โอ้
ตามไม่เกินแรงบุญนะคะ
อันนี้
ขอตาม
ไปขอเพิ่นไปนี่หรือว่ามาแค่
ยั่งค่ะเพิ่งขอ
หัวกันยางมาฮอดนี่
แมนค่ะเพิ่งขอมากเลยกับขอโบสถ์
คือกันเลย อันนี้ไฟฝันมาประมาณ2
ก็เลยออกมา
เดือนแล้วว่าผู้ใดน้อสิพามา
อ่า
มื้อนี้บ่ได้มีเป้าหมายมานี่เด้
จ้ะ
เป้าหมายคือโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีพาน้องมาเช็คร่างกาย
อ่าค่ะ จ้ะ
บัดนี้คุณหมอบอกว่ามื้อนี้กลับบ้านได้เลยมื้อหน้าจังมาใหม่ว่าซั่น
จ้ะ
ก็ไอเดียปิ้งอยู่หน้าคา เฮาไปวัดดงหนองตาลกันเถอะพะนะ
จ้ะ
สงสัยปู่เพิ่นจองมา
ของหนูดูในรายการ The Sixth Sense
แมนแมนแมน เบิ่งรายการเดียวกัน
จ้ะหนูก็เลย
ตอนนี้เพิ่นไปถ่ายคำชะโนด
แมนจ้ะอ๋อ
แล้วเพิ่นก็มาถ่ายนี่แม่นบ่
ค่ะค่ะแมนแมนค่ะ
อ๋อนั่นล่ะ
ใครไม่เฮงกูเฮงหรือเปล่า
นั่นแหละ
รายการนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หนูก็เลยมา นี่แหละตาม
อันนี้บินจากฟินแลนด์มาตั้งเมื่อคืนแม่นบ่
จ้ะ
จักโมงจะบินจากฟินแลนด์มาจักโมงเมื่อวาน
บ่าย 3:50
บ่าย 3:50
ลงเครื่องสุวรรณภูมิ 6:20
6 โมงเช้า 6 โมงเช้าแล้วก็บิน
แล้วหนูก็ บิน11 โมงครึ่งมาลงเครื่องเมื่อกี้เนี่ยบ่าย
11 โมง สถานีอุดรเอ้ยสนามบินอุดรธานี
ใช่ค่ะบ่ายเที่ยง40ก็รับรถเช่ารถแล้วก็ออกมาก็มา
ขับเองมาเลยขับรถมาเอง
แม่น แม่น
ป๊าดโธ่มาจากฟินแลนด์ขับรถบ่เมื่อยบ่ล้าเลยติ ป๊า ด
สู้สู้
กินอีหยัง
ได้100 ล้านไง
กินอีหยังล่ะอยากได้100 ล้านอย่างเดียวเป้าหมาย100 ล้านคือว่ามีพลัง
แม่นจ้ะ
อันนี้มากันสองคนจักคน
อันนี้พี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นไปรับอิสระ
อ๋อหมายถึงเพิ่นเป็นคนพื้นที่ มากับลูกสาวสองคน
แม่นี่
ป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกช่อง YouTube น้องจาจาพารวยนะเนี่ย น้องจาจาพารวยนะลูกไม่ได้ถ่ายวีโอธรรมดานะ ช่อง YouTube นะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมอ่ะทำไมหน้าตาแบบว่าอู้เพิ่นจ่มพี่น้องเพิ่นจ่มเพิ่นจ่มวางไหนล่ะสู่
เพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่งเครื่องโดน
อ๋อเหนื่อยเหรอคะลูก
แม่จะ go toilet อ่ะ
อ๋อ
Mommy go toilet You can wait here. โอเค
เพิ่นสิ
ป้าจ๋าเด้อ
เพิ่นสิถ่ายอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นจ่มเพิ่นว่าสิถ่ายอยู่นี่ดาไปลูบหินดูเอ้ยไปลูบดูอย่าลูบแบบปลายนิ้วเด้เอาหมองนี่แล้วก็อย่าใส่แหวนใส่แหวนมาบ่คนสวยบ่กล้าลูบมันฮ้อนมันบ่อ่ะลองไปลูบดูอันมาพออันคนสวยจากฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเพิ่นบินจากฟินแลนด์มื้อวานนี่บ่าย3โมงกว่ามาลงสนามบินสุวรรณภูมิ6โมงเช้าแล้วก็11โมงบินจากสนามบินสุวรรณมาสนามบินอุดรธานีแล้วก็เพิ่นมาลงนี่ แล้วก็มีอันเอื้อยเพิ่นที่อยู่พื้นที่มารับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าตรงมานี่เพิ่นมาบนเอาธุรกิจค่ะเพิ่นอยากได้100 ล้านพี่น้อง
อยากได้100 ล้าน
บ่แม่นพันล้านเด้อเพิ่นว่าเน้น100 ล้านตัดศูนย์ซะก่อนเพิ่นว่า ตัดศูนย์ซะก่อนคันได้100 ล้านแล้วจังเป้าเป็นพันล้าน เตรียมหยังมาแน่นอมาขอปู่นี่ เตรียมหยังมาแน่ของไหว้ปู่
อ๋อยังไม่ได้เอาอย่างเลยมันมีอย่างบทบาท
คือว่าต้องไปเอาตรงนู้นเนาะตรงที่เขาเจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะ
จ้ะ จ้าจ้า
นี่ค่ะน้องเพิ่นมาจากฟินแลนด์แล้วก็มากับทีมงานเพิ่นเพิ่นจะมาขอทำธุรกิจ100 ล้านเพิ่นว่า
ค่ะ
น้องจาจาได้มีโอกาสสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องไปเบิ่งเจ้าของในเด้อช่องน้องจาจาพารวยเหมือนแรงสิโหลดลงให้
โอเคค่ะ
น้องจาจาเว้าจากลำโพงก็ได้จาก YouTube น้องจาจาพารวย แล้วก็เดี๋ยวติดตามแล้วก็มีคลิปนี้มื้อแลงเด้อมื้อแลงจังลงบ่ได้ไลฟ์สด
โอเค
จ้าคนสวยบนเหรอคะอากาศร้อนเหรอลูกเพิ่นเว้าไทยบ่นี่เพิ่นเว้าไทยได้บ่
นิดหน่อยจ้ะ
นิดหน่อย you speak Thai?
ฮะ
You speak Thai?
โอเคโอเค
เพิ่นเขิน คนสวยว่าเป็นหยังคะเด็กหน่อย เด็กหน่อยเด็กหน่อยเพิ่นงอน
Where's mommy?
เพิ่นสิเมื่อยเนาะเพิ่นเลยแบบงอนงอนถ่ายคนสวยดีกว่า ไปจับพานให้หน่อยเร็ว จับพานสวยๆเร็ว จับพานของคุณยายเร็ว
Ready?
จับพานให้คุณยายถ่ายรูปเร็ว สวัสดีค่ะอันคุณน้าอันหมองนี่แหล่งท่องเที่ยวของนี่มันเปิดมาจักปีแล้วคะ แบบว่าเอาที่ว่าแบบบูมๆเลย
ปีที่แล้วนะจ๊ะบูม
ประมาณ
เรื่อยๆ
ระยะเวลาประมาณปีกว่าเนาะอ๋อ
สร้างมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
แต่ว่าอันที่ว่าหูยินติดหูอีกคือรายการหยังเนาะ รายการ พี่สมแหมรายการพี่สมมันช่าๆแหมเพิ่นมากับทีมงานเพิ่นแหม
มดดำนะบ่จ๊ะ
บ่แม่นผมมันพี่มดดำพี่สมพี่สมช่าๆผู้หญิงสวยๆตัวสูงๆน่ะจ้ะ แม่นเพิ่นมาคำชะโนดแล้วเพิ่นแวะมานี่วัดดงหนองตาลเพิ่นก็เล่ารายละเอียดให้ฟัง ในรายการเพิ่น
ถามแม่แดงอยู่ตรง
แม่น อันนี้ประมาณปีกว่าเนาะ
ปีกว่าที่เพิ่นบูมบูมมานี่ล่ะจ้ะ
โอ้สาธุส่วนมากอัน เพิ่นเน้นขอหยังแหน่คนที่มาสายบุญ
ขอโชคขอลาภค่ะ
เน้นขอโชคขอลาภเลย ขอเลยบ่ต้องบ่นแม่นบ่ ขอไว้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วสิมาถวาย
จ้าแล้วมาสร้างบ้านแต่งเมือง
อ๋อขอเลยบ่บ่นขอ อ่ะตุ๊กตาดาก็อย่าเพิ่งไป อาหารอยู่คู่กันเดี๋ยวสิคุยนิดนึง น้องตุ๊กตากับนายดานี่บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาแม่นบ่ เฮามาธุระในจังหวัดอุดร
แม่น
บักก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จองให้มา คือว่าเฮาถึงเขตนี้แล้วคือบ่ไปวัดดงหนองตาลแม่นบ่ ค่ะนี่น้องเขยกับน้องสาวเด้อค่ะเด้อมีความรู้สึกว่าอยากมาขอหยังแหน่มื้อนี้
เดี๋ยวขอ ที่รักษาส่วนตัวเนี่ยก็ขอบุญขอโชคนำเพิ่น
อ๋อจะมาขอเรื่องสุขภาพ ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็จะมาขอดอกไม้แดงโชคลาภกับปู่วัดดงหนองตาลเพื่อเป็นทุนเป็นห้อน ต่อไป อ้าวสาธุเด้อที่ให้สัมผัสอาสาธุอ่ะไป บูชาเท่าไหร่คะนี่
ตามจิตศรัทธา
เออตามจิตศรัทธาเลย อันหยอดบุญให้เพิ่นไปล่ะนั่น หยอดละบ่เอาสาธุเพิ่นหยอดแล้วค่ะพี่น้อง ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งจ้องเจอกันคลิปหน้าน้องจาสิ ท่อน พานว่าเขาเอื่นพานเนาะ
จ้าค่ะ
พานดาวเรื่องไปถวาย ปู่เด้อค่ะเด้อ
อุโบสถจ้า
จ้า
จะมีพระพุทธเมตตาภาษาลีลิกธาตุ
จ้า
แล้วก็เยี่ยมชมวัตถุโบราณค่ะ
ค่ะ ลงไปข้างล่างเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ตอนฝนตกเป็นจังไดหมองนี่ท่วมบ่คะ
บ่จ้าบ่ท่วมแต่ว่าทางยากๆจักหน่อย
อ๋อค่ะ ประมาณนี้ข้อมูลเบื้องต้นเนาะค่ะเนาะเขาอนุญาตไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเด้อ
จ้า
สาธุ เป็นทางคุณขอแล้วรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไปติดตามรางวัลที่หนึ่งก่อน จ้าซอยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องเคยค่ะอาตี อาตีนายดาน้องตุ๊กตามาขอพรปู่เด้อมาขอโชคขอลาภ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อได้รางวัลใหญ่ๆก็สิได้เอาเงินมาสร้างบุญสร้างบารมีกับปู่เนาะ ตอนนี้ น้องเคยอาตีน้องตุ๊กตานายดาน้องเคยค่ะกำลังขอพรปู่อยู่เด้อ นี่ค่ะเพิ่นมาขอพรปู่หมองนี่ก็จะเป็น ฐานของ หลวงปู่หยังเนาะหลวงปู่ทวดบ่ หลวงปู่หยังแน่นี่มีหลายองค์มากเลย
ตาโทรมาแล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง
พอแล้วลูกพอแล้ว
พากันมาขอพรหม่องนี้ก่อนเพิ่นว่า ขอพรหม่องนี้ด้านหลังก็จะเป็นศาลาใหญ่เกี่ยวกับ
ทีนี้กราบกราบสิ
วัดนะพี่น้องเด้อ อันนี้หลวงพ่อหยังแน่นี่หลวงปู่ทวดมีบ่ มันนี่หลวงปู่หยัง
นั่งลงดีๆ
หลวงปู่ทวดเนาะแต่มีหลวงปู่หยังเนาะคล้ายๆหลวงปู่หยังที่ว่าอยู่เชียงรายนะ หลวงปู่หยังเหรอ หลวงปู่หยังสักอย่างล่ะพี่น้องซอยบอกน้องจ๋าเด้อน้องจ๋าลืมแล้วนี่หลวง องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดพี่น้องเพราะน้องจ๋า บูชาแขวนอยู่ข้อก็คือหลวงปู่ทวด อันนี้หลวงปู่หยังเนาะ ซอยตอบในเด้อค่ะเด้อผู้ใดรู้นะ ผู้ใดรู้ซอยตอบน้องจ๋าในเด้อเอาสิเป็นการบ้านให้ FC ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ